โอเค วันนี้นะครับก็ จะมาโปรโมทช่องตามคำขอนะครับนะ ช่องแรกนะครับ VGT Channel นะครับ ช่องนี้นะครับ เขาทำตามกติกาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ช่องนี้นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับเกม Minecraft ส่วนใหญ่นะครับ ช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ลงคลิปล่าสุดเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาเอง จะลุยมินิเกมการ์ตูน Minecraft บุกโลกอะไรเนี่ย stream เล่น Minecraft อะไรต่างๆนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ถ้าชอบก็ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม นะลิงก์ Minecraft 1.0.3 นะครับ ช่องนี้นะครับก็ไปกดติดตามด้วยนะครับนะถ้าอยากเห็นเขาลงคลิปนะครับ ช่องต่อไปนะครับ Dark KungGamer นะครับนะ ช่องนี้นะ ช่องนี้นะ ก็ จุดๆๆนึกว่าจะมีข้อความมาให้อ่าน ช่วงนี้ก็เพิ่งสร้างช่องมาใหม่นะครับนะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับนะ ก็มีคลิป intro นะครับนะช่วงนี้ ถ้าจะเห็นเขาลงคลิปก็ไปกดติดตามด้วยนะครับนะ ถ้าเห็นเขาลงคลิปด้วยนะครับนะ แล้วก็กระดิ่งนะครับ ไม่งั้นคลิปจะไม่ขึ้นนะ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วแต่นะครับ ทางกันต่อนะครับ ช่องนี้นะครับ RJ AJ คุง CH นะครับ ช่องนี้เหมือน AJ นี่คุ้นๆอ่ะ เหมือนชื่ออะไรวะอ๋อ เครื่อง ใช้ไฟฟ้า <laughs> AJ ไม่ใช่แล้วนอกเรื่องแล้วมา ช่องนี้นะครับ ผมชื่อ AJ นะครับ อายุ 11 ปี ฝากกดติดตามให้ผม 10,000 ซับ นะครับ ให้กดซับเนี่ยผมขอให้มีความสุขลึกๆนี่นะ ก็ให้เขาถึง 10,000 ซับด้วยนะครับนะ ช่องนี้นะครับ นะ ช่องนี้ครับ สำหรับคนที่มาใหม่ ผมชื่อ AJ นะ ฝากกด ซับ กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ เป้าหมายของผมคือยอดซับ 1 100 1,000 10,000 100,000 1 ล้าน โอ้โหเอ้ย ช่วงนี้วิดีโอก็เกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ สอนตั้งค่า Minecraft โปรโมทเซิร์ฟ อะไรต่างๆ Minecraft เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับ Minecraft นะ นี่ครับนะ ก็ไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดแบ่งปัน กดชอบ ทุยไม่ใช่ <laughs> เยอะเยอะเยอะ ขอแค่กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์สามอย่างนี้ก็พอนะครับแค่นี้ผมก็มีกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับเขาก็จะได้มีกำลังใจเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ